เป็นเห็ดถ่านน้อย ถ่านน้อยหรือว่าเห็ดหน้ามุมล่ะพี่น้องกด เอ้ย สาบลาบเลย ดอกจุมจีพี่น้อง ออกจากขาลายมาพ้อขามุมเด้อพี่น้องบัดนี้ เอา เพิ่นก็ขาวอยู่ล่ะ เอาขาขาวล่ะพี่น้อง พี่ เอ้ย สวัสดีครับ ก็สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้อง ทั้งพี่น้องชาวไทย ชาวลาว และ FC พี่น้องชาวไทยในต่างแดน กลับมาพ้อกับคนส่องป่าอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง ในรูปแบบเข้าป่าหาอยู่หากินหาเก็บเห็ด กลับมาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้สิหมานส่ำใด มื้อนี้บ่ได้ไปหมายเดิมเด้อพี่น้อง เปลี่ยนหมายมื้อนี้ เปลี่ยนเส้นทางการเดินทาง ก็ลุ้นนำกันว่าสิได้สิหมานเห็ดหยังพี่น้องเช้านี้ พ้อกันมื้อสันวันดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อโชคมื้อหมาน เสาร์วันที่ 16 พี่น้อง 16 กรกฎาคม 2568 หมายที่มากับป่าบ้านหนองเม็กล่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ที่คนส่องป่านั่งอยู่นี่พี่น้องนี่เจอแล้ว เป็นสีแดงเด้อพี่น้อง พูน นั่งลงก็แม่นเจอโลดพี่น้องพูน เอา หมานสีแดง ดอกแรกแหกหมานเป็นสีแดงพี่น้อง คาดว่าสิเป็นตาหมานบ่จักพี่น้องมื้อนี้ อ่ะ ไปลุ้นนำกันพี่น้อง ดอกแรก อ่ะ ดอกแรกของเช้านี่พี่น้องเป็นเห็ดกอ อ่ะ ลุ้นนำกันยาวๆอีกคือเก่าพี่น้องเช้านี่ อ่ะ ตัวนี้เป็นเผิ้งขาวน้อยพี่น้อง เอา เปลี่ยนหมายจากดอนขาลายมาเจอขามุมพี่น้องบาดนี้ เอา เป็นเห็ดถ่านน้อย ถ่านน้อยหรือว่าเห็ดหน้ามุมล่ะพี่น้องกด เอ้ย สาบลาบเลย ดอกจุมจีพี่น้อง ออกจากขาลายมาพ้อขามุมเด้อพี่น้องบาดนี้ เอา เพิ่นก็ขาวอยู่ล่ะ เอาขาขาวล่ะพี่น้อง พี่ เอ้ย เอา พี่น้องแม่นเบิดพี่ จุมจี จุมจีอยู่ใต้ใบตอง ต้องสังเกตใบตองเนิ่นๆเอาพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่ง อ่ะ เป็นเห็ดหน้ามุมเด้อพี่น้องนี่ แต่แถบบ้านผมเอิ้นว่าเผิ้ง ไอ้เห็ดถ่านน้อย บางถิ่นเพิ่นเอิ้นเห็ดหน้ามุม ดอกหนึ่ง อีกสองดอก ใจว่าสิตามหาเห็ดปวกโพนล่ะพี่น้องมื้อนี้ มาเจอเห็ดถ่านก่อนก็เอาเห็ดถ่านก่อนล่ะพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่ง จุ่มจีเพิ่น พี่น้องเพิ่นอยู่ใต้ใบตองนี่ สังเกตใบตองเนิ่นเนาะ เขาดงมาพ้อกันพี่น้องบาดนี้ กับพ่อเตยแม่เตยป่าแตก งัดใหญ่เลยเนาะ งัดเห็ดปวกบ่
ดอกงามแฮง ดอกกำลังงาม กำลังงาม
เห็ดหยัง
เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน
เออ เห็ดถ่านคือกันพี่น้อง เพิ่นก็พ้อเห็ดถ่านคือกัน เขาดอนมาพ้อกันบาดนี้ เอามัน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  เอาอีกสามดอกสวยๆ พี่น้อง ตัวนี้บ่แม่นจูม บานแล้ว บานงะพี่น้อง บานแย้ม เอาเปลี่ยนดอนเปลี่ยนหมาย หมานเปลี่ยนเห็ดเด้อพี่น้องบาดนี้ อีกดอกหนึ่ง แซ่บคือกันล่ะพี่น้อง เห็ดตัวนี้ นึ่งจิ้มแจ่ว พี่แม่น พี่ก็แม่น นี่ก็แม่นพี่น้อง ยายเกดอยู่บังเด้ ตัดฉับๆ อยู่ พี่ เอาอีกสองจุ่ม เพิ่นสิหลายอยู่ดอกพี่น้อง เพิ่นบ่ทันใหญ่ อยู่ใต้ใบตอง สังเกตใบตองเนิ่นๆ แล้วเปิดหาเอา เอาอีกสี่พี่น้อง สี่จุ่ม เอา เข้าท่าอยู่พี่น้อง เข้าท่าอยู่ เอา มาเห็ดหน้ามุมนี่กะบ่ตีเด้อพี่น้อง พู้น พี่น้องสังเกตใบตองเนิ่นๆ นี่ นี่แม่นหมดละพี่น้อง เห็ดนี่ นี่ เห็ดถ่านน้อย ถ่านน้อยหรือว่าเห็ดหน้ามุม สังเกตใบตองเนิ่นเอาพี่น้อง เอาลุย พุ่นต่อหน้าผมก็มีพี่น้อง ใบตองเนิ่นๆ อยู่ เอา พาพี่พาน้องมาเปลี่ยนแนวก่อนพี่น้องมื้อนี้ อีกสามดอก ตำเห็ดปวกขาวจักโพนไข่อยู่พี่น้องมื้อนี้ อีกดอกหนึ่ง อุ้ย ขางามเด้อพี่น้องนี่ พู้น เอา เจอแล้วพี่น้อง ขาขาวมื้อนี้ เอา จัดว่าเด็ดพี่น้องเช้านี้ นี่แหม จังบ่ได้ทีละดอกดี ยืนขาสาบลาบอยู่จั่งซี้ สิหมานเร็วอยู่พี่น้อง นี่ พ่อเตยก็ง่วนใหญ่คือกัน อันนี้ดอกนึง จูมจีหนึ่ง เอาสันตัดก็ขาดอยู่ตัวราคาเห็ดก็ได้ สองดอก ก็ถือว่าพอมีอยู่พี่น้อง แต่ว่าต้องสังเกตใบตองดีๆ อีกดอกหนึ่ง ตัวนี้อันยังแท้ เอ้า เจอปวกจิกพี่น้องบาดนี่ เอ้า ได้งัดแล้วพี่น้องบาดนี่ ได้งัดแล้ว ได้งัดแล้ว พูน อีกจุ่มหนึ่ง มันคือเกิดยาๆ จังซี่เนาะ ปวกจิกเด้อพี่น้องนี่ จุ่มงามๆ เลยพุ่น อีกสองจุ่ม อีกสองจุ่มพี่น้อง อีกสองจุ่ม เอา ได้งัดนำเพิ่นแล้วพี่น้อง บาดนี้ ปูน ปุ้ย งามแฮง เอา มีสิทธิ์เกิดหลายเด้อพี่น้องนี่ ตามเห็ดหน้ามุมไปมา ไปตามเอาเห็ดปวกพี่น้องบาดนี้ พูน อีกดอกหนึ่ง สอง สองพี่น้อง สอง งัดเป็นงัดละบาดนี้ บ่คล่องปานใดเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดปวกนี่ ยากนำขูดขา อยู่นี่สาม บ่ขูดดอกพี่น้อง ขาเพิ่นซ่า ไปขูดเอาอยู่บ้านพุ้นดอก อ่ะ ลุ้นนำกันพี่น้องดอนนี่ เป็นตามีเห็ดปวกหลายเด้อพี่น้องดอนนี่ เอ้า ตัวนี้เป็นละโงกพี่น้อง ดอนนี่พ้อหลายเห็ดเด้อพี่น้องบาดนี้ เอาสองจุ่ม เอา พ้อส่ำนี่ก็ดีต่อใจอยู่พี่น้อง ละโงกช่วงนี้เพิ่นสิบ่หลายปานใด ยกเว้นเพิ่นสิเกิดหลังเขาพุ้นพี่น้อง อาจสิหลาย คิดว่าไข่หนึ่ง ละโงกแดง ละโงกเหลืองล่ะพี่น้องนะ โอ้ย ละโงกขาว เอาเพิ่นคืออยู่นำกัน มันเป็นละโงกขาวพี่น้อง ดอกเห็ดถ่านอีกดอกหนึ่ง ฮะ นี่ก็ปวกจิกอีก โอ้ เพิ่นคือเกิดไปเรื่อยๆ จังซี่ คือบ่เกิดเป็นหมู่เนาะ บ่แม่นปวกดอกเดียวเด้อพี่น้อง ปวกจิกนี่ ย่างวนหาเห็ดปวกจิกกะ เพิ่นเกิดจังใดดอกพี่น้อง ตัวนี้เห็ดเผิ้งน้ำอ้อย บานหนึ่ง เป็นเผิ้งน้ำอ้อยเด้อพี่น้องตัวนี้ แกงได้อยู่ ตัวนี้เห็ดนาแลพี่น้อง ดอกงามแฮง คือมีดอกเดียวเนาะ บานเต็มที่เลยพี่น้องตัวนี้ พูน เอาได้อยู่ ผืนเพิ่นยังขาวอยู่พี่น้อง ผืนขาวนี่คือใส่ได้เด้อพี่น้อง เห็ดถ่าน เห็ดถ่านหรือว่าเห็ดหน้ามุม พูน สวยอยู่ พอดีหนึ่งจิ้มแจ่วล่ะพี่น้องนี่ นี่อีกดอกหนึ่ง โดนแท้แน่ ดอกหนึ่ง หม่องจุ่มเนี่ยหน่อยก็มีพี่น้อง หม่องบานแล้วก็มี จุ่มหน่อยเพิ่น อุ้ย พี่จุ่มหนึ่ง อุ้ย แม่นเบิดตัวพี่น้องนี่ จุ่มงามๆเลยพี่ นี่ก็คิดว่าแม่น นั่น แม่นอีหลี นั่น สองจุ่ม เห็ดถ่านน้อย หรือว่าเห็ดหน้ามุมพี่น้อง เอ้า บานสองบานพี่น้องตัวนี้ บานหนุ่มอยู่ดอกพี่น้องนั่น ท้องขาวอยู่ พอดีหนึ่งจิ้มแจ่ว จุ่มหนึ่ง ตัวนี้เผิ้งหว้าแล้วคือ โอ้ แม่นอีหลีพี่น้อง เผิ้งหว้า เผิ้งหว้า เอาแกงได้อยู่ เอามานี่เป็นจุ่มพี่น้องบาดนี้ เอ้ย กำลังบานงะพี่น้อง บานแง้ม พี่ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง มีทั้งตูมทั้งบานพี่น้อง โอ้ย อยู่นี่มาเป็นตาเสียดายแต่พี่น้อง คนบานจนโรยเลยพี่ โอ้ ได้อยู่ตัวนี้ นี่พี่น้อง พี่แม่นเบิด มีแต่เห็ด เพิ่นหักบานพี่ นี่ เอา สิเลือกเอาดอกได้เอาได้ละพี่น้อง พี่ แม่นเบิดเอาโลด พู้น พู้น โอ้ย สากหลากอยู่พู้น บานเบิด บานจนโรยก็มี ยังพอเอาได้ก็มีพี่น้อง พู้น แม่นเบิดเอาโลด พี่ เอ้ย ฮะ ตัวนี้พอได้อยู่ ท้องเพิ่นขาวอยู่ ตัวนี้บ่ได้ สิหลายแต่ดอกบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยนะ สิได้เด้ อีกสองจุ่ม อีกสองจุ่มพี่น้อง มาหมานเห็ดหน้ามุมเด้อพี่น้องมื้อนี้ เปลี่ยนแนวจากเห็ดเผิ้งขาลายพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่ง เห็ดกอพี่น้องจุ่มหนึ่ง เห็ดถ่านเพิ่นกะบานจนโรยพี่น้องเอ้ย ตะนากะเต็มกะตาละไม้เดียว ตัวนี้เห็ดเผิ้งต้นไม้ แกงแซ่บคือกันพี่น้อง คล้ายกับเห็ดเผิ้งนกยูงนี่ล่ะ คล้ายเผิ้งนกยูงเผิ้งสาด ตัวนี้เห็ดคุณเจินเด้อพี่น้องนี่ เห็ดพุงหมู ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งแม่นบ่ โอ้ย เหลือแต่ขาเพิ่น ตัวนี้เผิ้งขาลาย แต่ดอนขาลายยังสิไข่พี่น้อง ดอนทางนี้ก็มีอยู่พี่น้อง เผิ้งขาลายแต่เพิ่นบ่หลาย มื้อนี้กำลังพ้อดอกเดียว เห็ดหน้าแหล่ยังมีอยู่พี่น้องดอกหนึ่ง จะเกิดจังไดพี่น้องเอ้ย เห็ดปีนี้ ฮะ ตัวนี้เห็ดคุณเจินอีกพี่น้อง ขาหลุดซ้ำ เห็ดหน้าแหล่เกิดแนวใดเนาะพี่น้องมึงนี่ ถือว่าดอกงามเด้อพี่น้องนี่ ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดถ่าน อีกจุ่มหนึ่ง มันก็สิเกิดหลายอยู่ดอกพี่น้อง เห็ดถ่าน เพียงแต่ว่าดอกเพิ่นยังน้อย อีกดอกหนึ่ง เห็ดถ่านก็ยังอึดพี่น้องเอ้ย เพิ่นเกิดจังไดดอกปีนี้ อีกจุ่มหนึ่ง จุ่มงามอยู่เด้อพี่น้อง แต่บ่หลาย เดี๋ยวนี้หลายดอกอยู่ สอง สาม เอา สามดอกพี่น้องอยู่นี่ ตามเห็ดปวกบ่ค่อยเจอเลยพี่น้อง เอาสี่ดอกอยู่ตัวนี้ พ้อยอมเอาห้าดอก พ้อยอมหนึ่งแล้วก็ตามแล้วก็บ่มี เก็บเห็ดถ่านนี่ยังสิหมานน่ะ เต็มตาละปานนี้ เอา ลุยเห็ดถ่านต่อพี่น้องบาดนี้ จุ่มหนึ่ง คล้ายกับว่าเพิ่นกำลังเริ่มนี่แหละพี่น้อง ดอกเนาะ ใต้ท้องเพิ่นงามอยู่ อีกดอกหนึ่ง อุ้ย งามพี่น้องดอกนี่ โอ้ นี่นะ อยากเจอแต่ดอกซ้ำนี่นี่ ตอนนี้เพิ่งน้ำอ้อย นั่น มาตามเห็ดถ่านไปมา มาเจออีกแล้ว เจอพอดีแต่รอให้ตามพี่น้อง มันนี้มีสองดอกงามแฮง เป็นปวกจิกเด้อพี่น้องนี่ เกิดทั้งที่คือบ่เกิดหมู่ใหญ่ๆ แน่เนาะ โอ้ ดอกสวยๆ เลยพี่น้อง เอา เจอเรื่อยๆ อยู่พี่น้อง แต่บ่หลาย อยู่นี่หลายดอกอยู่พี่น้อง เป็นใบตองแน่นอน เปิดใบตองออกเต็มอยู่บัดนี้ คันพอจังสิไข่อยู่นี่ งามๆ เลยพี่น้อง ตัวนี้บ่แม่น ฮะ อยู่ในดอนผู้เดียวเด้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้ พี่แม่นอยู่ ตอนเขามื้อเช้าที่แรกกะพอมีอยู่พี่น้อง แต่มันดอกน้อย นี่ก็สิเป็นอีกดอนหนึ่งเด้อพี่น้องนี่ บริเวณป่าหนองเม็กคือเก่าล่ะพี่น้อง อีกสองจุ่ม เห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง อีกสองดอก จักเพิ่นเกิดจังใด ปวกน้ำแกงเด้อพี่น้องนี่ นั่น อุ้ย ขายาวแฮง ฮะ เก็บเห็ดคนเดียวอาจสิเงียบๆ ง่อยๆ แน่พี่น้อง ยายเกดมากกะเถิดเทิงดอกพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง ปวกน้ำแกงเด้อพี่น้องนี่ บ่แม่นปวกดอกเดียว แต่ว่าเพิ่นเกิดบ่หลาย จักเพิ่นเกิดจังใดนะ เงียบดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ ตำเห็ดปวกหมู่ใหญ่ๆ ไข่อยู่ อยู่ผู้เดียวจังซี่ พอทีละดอกสองดอก ส่วนเห็ดถ่านนี่ย่างเรื่อยพ้อเรื่อยอยู่พี่น้องนะ แต่ปกติทุกปีเพิ่นเกิดนี่เพิ่นสิดันใบตองขึ้นเต็มอยู่ ตัวนี้เพิ่นเกิดใหญ่ๆ ขยันย่างก็ได้เก็บเรื่อยอยู่พี่น้อง ตัวนี้เผิ้งหว้าพี่น้อง เผิ้งหว้าอีหลี กำลังบานงะพี่น้อง ตัวนี้เผิ้งเขาน้อย หยังแท้เพิ่น เป็นเสื้อ เฮ็ดหยังเนาะเพิ่น เฮ็ดกินบ่ได้ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดถ่าน ขยันเลาะก็ได้อยู่เด้อพี่น้อง เห็ดถ่าน เอาละโงกอีกสองจูม จะเกิดจังไดเนาะพี่น้อง เกิดทีละจูมสองจูม คันว่าเห็ดปวกก็ทีละดอกสองดอก เอาเก็บบ่เซากับมันจนได้คือเก่าล่ะพี่น้อง ฮะ คือสิสมควรแก่เวลาแล้วล่ะพี่น้อง ก็สิได้เดินทางกลับเด้อพี่น้องบัดนี้ สิได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านมาเบิ่งผลงานยอดได้ยอดหมาน ผลงานเข้าป่าหาเก็บเห็ดพี่น้อง ของเสาร์วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 พี่น้อง หมายที่มาก็เป็นป่าบ้านหนองเม็กพี่น้องมื้อนี้ เปลี่ยนหมายจากเมื่อวาน ส่วนยอดได้ยอดหมานของเสาร์นี่หลักๆก็สิเป็นเห็ดถ่านเด้อพี่น้อง เห็ดถ่านหรือว่าเห็ดหน้ามุม ส่วนเห็ดกอนี่ก็หมานมาดอกหนึ่งพี่น้อง ตั้งแต่ช็อตแรกพุ้น ดอกที่สอง โอ้ย สองดอกพี่น้องนี่ ดอกที่สองมาได้ท้ายๆนี่ หาเห็ดกอกับหมานบ่หลายปานใดพี่น้อง ผู้เพิ่นหมานเพิ่นก็หมานอยู่พี่น้องเห็ดกอ ถ้าผู้ใดมาแต่เช้าแต่เดิกมากลางคืนก็สิพอได้อยู่พี่น้องเห็ดกอ ส่วนผมหลักๆเลยก็สิเป็นเห็ดถ่านหรือว่าเห็ดหน้ามุม ส่วนเห็ดปวกได้มานิดหน่อยพี่น้อง พอยอมละดอกสองดอกก็เป็นเห็ดปวกจิกล่ะพี่น้อง ปกติเพิ่นก็เกิดเป็นหมู่ใหญ่ แต่ว่าสภาพอากาศปีนี้ก็จักเพิ่นเกิดจังไดพี่น้อง พ้อทีละดอกสองดอก หรืออาจสิเป็นสัญญาณเตือนบ่จัก คือมื้ออื่นเพิ่นอาจสิโผล่อาจสิบูมบ่จัก ตัวนี้ก็บ่ฮู้พี่น้อง เดายากสภาพอากาศปีนี้ เห็ดเพิ่นก็เกิดตามสภาพอากาศล่ะพี่น้อง บางเทื่ออุณหภูมิได้ สภาพอากาศได้ เห็ดก็เริ่มสิโผล่ อยู่ดีๆเพิ่นก็เปลี่ยน สภาพอากาศเพิ่นก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง เห็ดเพิ่นก็เลยเป็นเห็ดผุบโผล่ เดายากพี่น้องเห็ดปีนี้ อ้าวยอดได้ยอดหมานก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องสำหรับเช้านี้ หลังจากนี้ก็สิลาพี่ลาน้องกลับบ้าน ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นความหมานนำกันอีกมื้ออื่นพี่น้องหลังจากเอายอดได้ยอดหมานให้พี่น้องรับชมกับสิเมนลาพี่ลาน้องกลับบ้านละพี่น้องบัดนี้ คนส่องป่าเดินเดียวก็อาจสิง่อยๆในเด้อพี่น้องเพราะว่าอยู่ในดงในดอนกะผู้เดียวจักสิเว้ากับไผ อาจสิบ่เถิดเทิงคืออยู่กับยายเกดปานใดพี่น้อง ก็รออีกบ่โดนดอกพี่น้องเดี๋ยวยายเกดก็กลับมาอีกประมาณ 3-4-5 มื้อนี่ล่ะพี่น้องยายก็เริ่มแข็งแรงแล้ว ก็สิได้ พอคนส่องป่ากับยายเกดพี่น้องบัดนี้ ช่วงนี้เฮ็ดเพิ่นก็บ่หลากหลายปานใดพี่น้อง ป่าที่เก็บตอนนี้ก็เป็นไม้ป่าบ้านหนองเม็กล่ะพี่น้อง FC พี่น้องถ้ามากะถ้าบ่ฮู้ห่มฮู้ไม้นี่กะ ยากอยู่พี่น้องเฮ็ดเพิ่นเกิดบ่หลาย ส่วนไม้ที่ผมไปเมื่อวานไม้นั้นสิพอได้อยู่พี่น้อง ก็สิเป็นจำพวกเฮ็ดผึ่งขาลายล่ะ ฮะก็คอยรอลุ้นน้ำกันมื้ออื่นพี่น้องว่าคนส่องป่าสิเดินทางไปไม้ใดก็คอยรวม ติดตามเส้นทางการเดินทางของคนส่องป่าพี่น้องมื้ออื่น สำหรับเช้านี้ไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องอยู่ดีมีแห้งพอกันไหมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง หวัดดีครับ